เอาเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีมีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลย ไม่ถึง สิบ นาทีครับไม่ถึง ห้า นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับเขาบอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับยี่สิบ บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก ไอ จี มาได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับวันนี้มาอยู่กันในเกม The Speed Cross หรือว่า The Speed Cross กันอีกแล้วนะครับหรือว่าเกมบอลเรบอลนั่นเองนะครับที่ท่านผู้ชมขอเข้ามากันแบบล้นหลามนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับผมไม่รู้ว่ามีตัวใหม่หรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้คนละเวอร์ชั่นกับที่ผมแจกมาทั้งสองอย่างเลยนะครับผมตัวนี้นะครับมาถึงเขาก็จะแจกผู้เล่นหนึ่งร้อยห้าตัวนะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้แหละนะครับดูตัวซ้ำกันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับผมแต่ว่าคนละตัวกันแน่นอน นะครับผมเพราะว่าโมเดลมันเหมือนกันนะแต่ว่ารูปมันไม่เหมือนกันนะ นี่นะครับผมแอตทิสอายอนนะครับผมซองซองอะไรอ่ะซองเฮโอนซองเฮโอนนะครับนำแจยอนนะครับผมนี่โซฮีนะครับผมแล้วก็ยามาดาระนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับตัว S บวกก็เยอะอยู่ อุ้ยมีตัว เอส ด้วยนะครับผมนี่ชิ ชิวูแบ็กชิวูนะครับผมมีตัวใหม่ๆบ้างไหมนะครับ ชิวูเบรก อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม มือตบมือลายปลายนะครับ จัดอันดับเรียงอันดับปึ๊บ ปั๊บ แล้ว S บวกไปไหนหมดอ่ะลองเอา เอส เอส มาเล่นดูครับ เอส เอส โดยแท้นะครับผมตัวนี้ ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวใหม่หรือเปล่าแต่ว่าลองเล่นกันดู โอ้ยแต่ตังค์ไม่พอครับ เงินไม่พอเงินเอ่อเงินอัปเกรดไม่มีหรอ ขอดูทางด้านเงินอัปเกรดนี่สามารถซื้อได้นะครับผมเงินอัปเกรด ซื้อได้ทีละสิบสองล้านนะครับผมซื้อเลยนะครับ ซื้อฟรีนะครับไม่เสียอะไรเลยนะครับผม ประมาณนี้ ไปดูนักกีฬาก่อน ขอเป็น S ขอเป็น เอส เอส หน่อยครับ อืม อัพเต็มไปเลยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้น่าจะอัพเต็มได้อยู่ ปาบเขาให้ โอเค ตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าไม่ต้องเปลี่ยนหรอก ประมาณนี้นะครับผม ตั้งเป็นผู้เล่นหลัก โอเค ได้ เอ็ม บี มาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ขาดเป็น E เอ เอส อี กับ ดับเบิลยู เอส นะครับผม เอส อี กับ ดับเบิลยู เอส เอ้ย นี่ ดับเบิลยู เอส ชิวูเบรก อ่านว่างี้หรือเปล่า เอา เอส เอส มาหมดเลยนะครับ อยากใช้ตัว เอส เอส Max ตั้งเป็นผู้เล่นหลัก โอเค ตัวมันเหมือนกันเลยปะเนี่ย เอ่อ โอเค <laughs> ตัวมันเหมือนกันแต่ว่าเล่นคนละตำแหน่งนะครับ จะลองอันอื่นอีก แล้วขาดอะไรนะ เอส อี หรอ เอส อี หรอ แป๊บนึงนะครับผม เอส อี ครับ ขาด เอส อี ตัวเสิร์ฟนั่นเอง เอส อี เอส อี เอส อี ไม่มีแล้วครับ ไม่มี S อุ๊ย ตัวนี้เท่ฮะ แบ็กชิวู โอ้มีตัวนี้ด้วยครับ มีเยอะนะ โทกะ มีเอ่อ เซน เซนโฮเหรอ ตัวนี้ค่อนข้างเท่นะ อ่า อัปเกรดให้ดูเลย ผมว่าตัวเกมนี้นะครับ มีตัว เอส เอส เยอะมากเลย ตั้งแต่ที่ผมเคยแจกมาเนี่ยครับ เอส เอส เยอะมาก อ่า ผมก็ไม่รู้ว่ามีตัว ที่ท่านผู้ชม ขอกันหรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นเกมที่น่าจะดีที่สุดในตัวโปรแล้วนะครับผม ขอดูก่อน นี่ครับ ประมาณนี้เลย เอ็ม บี เอ็ม บี S ลบ แต่ไม่มี อุ้ย ตัวนี้เท่ครับ ดูดิ มัน มันเป็นตัวเดียวกันแต่ว่าคนละตำแหน่งนะครับผม อืม มันก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ด้วย ขาดแค่ อี เอส ตัวเดียวน่ะ เดี๋ยวนะมี เอส เอส บวกด้วยเหรอ เพิ่งเห็น เอส เอส บวกว่ะ เออ โอ้ แล้วคนละตำแหน่งด้วยครับ ตั้งเป็นผู้เล่นหลักเลย เอส เอส บวก โอ้โห แล้วผมต้องเลื่อน ยันสุดเลยปะเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอจัดทีมก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตัวก็มีประมาณนี้นะครับ ผมเลื่อนให้ดู เอส เอส ลบ เอส เอส บวก ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ผมเลื่อนให้ดูสุดๆ เอส เอส บวกมีอยู่สองตัวครับ เพราะฉะนั้นผมจะใส่ แล้วก็ตัว อี เอส มีแค่ตัวเดียวครับ ตัวเสิร์ฟ อี เอส ไม่มี S บวกเลยฮะ อี เอส มี S ลบ เป็นตัวนี้ดีกว่านะครับผม อ่า เดี๋ยวผม เน้นอัพความเร็ว โอเค แล้วก็จะมาอัพสองตัวนี้นะครับ เอส เอส บวกของเรา ไม่ใช่ดิ เมื่อกี้เราอัพตัวไหนไปตัวนี้ ตั้งเป็นผู้เล่นหลัก นี่ แล้วก็อัพตัวนี้ครับ เพิ่งเคยเห็นตัว เอส เอส บวก โอ้ อัพเยอะมาก อ่ะ โอเคครับ อัปเกรด โอ้ อันนี้อัปเกรดได้เยอะมาก ร้อยห้าสิบ เอ้ย สองร้อยห้าสิบ เลยอะ แต่ละตำแหน่งน่าจะแบบว่า อัพไม่เท่ากันนะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ ทัวร์นาเมนต์ อ่า เดี๋ยวลองเล่นทัวร์นาเมนต์ดูครับ เพราะผมลืมบอกไปว่าสามารถสุ่มได้เหมือนกันนะครับ สุ่มได้โดยที่ไม่ต้องใช้ เลือกผู้อะไร เลือกผู้เล่นที่จะเล่นก็ต้องเป็นมือตบอยู่แล้ว อุ้ยโหวิ่งเร็วมาก ผมดูไม่ทันเลย ตัววิ่งเร็วมากครับ โอ้โห อย่างเท่ เอาดี เฮ้ย โคตรเท่ โอ้โห ดูพลังตบครับ จุดพลุเลยอะ ปัง ปัง โอ้โห โอ้โห ตัวผมเท่มาก มีการซุ่มโจมตีด้วยเหรอ คืออะไรวะ โอ้โห โอ้โห แบบว่ามันเกมมันสนุกขึ้นเยอะเลยนะ พอว่า พอมันมีเอฟเฟกต์แบบเนี้ย เกมมันสนุกขึ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้คือเอฟเฟกต์ที่ อุ้ย อันนี้คือเอฟเฟกต์ของ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พลุนะครับผม อ้าว โดนหยอด มันคืออะไรวะน่ะ โอ้ my god อ๋อ มัน มันเป็นแบบศูนย์เล็งบอกเหรอ ผมไม่รู้นะครับ อ๋อ นี่นี่นี่เราก็ต้องไปยืนตรงนี้ เอาไม่ใช่ มันหลอก อุ้ย หู อุ้ย เด้ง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  มันหลอกเราครับ ปัง เท่จัด โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ใครอยากได้เกมนี้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับ ดูว่าจะมีเกมใหม่ หรือว่าเวอร์ชั่นใหม่มาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าฝรั่งตัวนี้ฝรั่งเขาทำนะครับผม ก็คือฝรั่งเขาอัปเดตเรื่อยๆเลยสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้แล้วกันนะครับสำหรับคนไทยนะ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวขอตีลูกนึงก่อน ปัก โอ้โห มั่วเลย
ในเธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่โทษฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยว่าแค่ fuck you.